ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มนจะพาพี่น้องเข้าสวนที่บ้านเก่านะครับ ว่ามีผักอะไรบ้าง แล้วก็มะละกอที่จินส่งมาให้ แล้วก็ว่ามันออกลูกหรือยังนะครับ พาพี่น้องไปดู แล้วก็พาเก็บผักหลายๆ อย่างนะครับ ผักร่วมกันนะฮะ เมื่อคืนนี้มาดึก ฝนตกทางมันลื่นมากเลยครับ เป็นทางขี้ตมเนาะ มนจะพาพี่น้องไปเก็บครับ นะครับ พี่น้อง จะมีสามต้น อันนี้มนคิดว่าตอนแรกมันจะตายแล้วเลยนะ ไม่ตาย แล้วก็มันจะเป็นมะละกอแขกลำหรืออะไรอย่างเงี้ย ลูกมันจะยาวๆ เนาะฮะ แขกลำหรือว่าฮอลแลนด์ไม่รู้ครับพี่น้อง เพราะว่ามนให้จินส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ มนก็ปลูก มนอยู่นู่นมนก็ปลูกนะฮะ มนชอบปลูกผัก แล้วก็อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยก็กำลังหมาก แต่ว่าอันเนี้ยกำลังจะกินได้แล้วครับ ก็กินได้เรื่อยๆ เลย แล้วก็ทำส้มตำเนาะ นะครับ เยอะมากเลย เดี๋ยวมนจะไม่รู้เหมือนกันแล้วว่า หรือว่ามันรกหรือว่ายังไงอะ ข้างบนมีลูกเหลืองอยู่สองลูก แล้วก็สงสัยมันว่ามันรกมันนี่นะ เก็บถั่ว เก็บถั่วก่อนฮะ นี่ยอดผักทอง บ้านมนเขาได้เรียกว่าผักปักค่ะ ว่าภาษาไทยใหญ่ค่ะ ผักปัก ยอดบวบเหลี่ยม แล้วเขาก็เลยเรียกว่าผักน้อยเนี่ยฮะ วันนี้อยู่กับบ่าวปังแค่สองคน <laughs> แล้วมนจะใส่เห็ดแลงด้วยว่ามาเวลาในน้ำ น้ำจะสีแดงๆ ยังเหมือน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเลยครับ แล้วก็มนจะใส่หลายอย่าง เราต้องใส่ผักใบแมงลักอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ผักเสี้ยวของมนเนี่ย มนไม่เด็ดตั้งนานแล้ว จนแก่เลยอะ ถ้าเราไม่เด็ดอะ มันก็จะแก่ แล้วบ้านพี่น้องมีหรือเปล่าเนาะ อร่อย มันแบบว่า เราแกงผักก็ใส่หลายๆ อย่างเงี้ย มันจะได้รสชาติหลายๆ อย่าง มันก็จะกลมกล่อมมากๆ เลยครับ ในผักแคมค่ะ ผักแคมเราต้องใส่กับชะอมนะฮะ บ้านมนบอกว่าใส่ผักทองแล้วมันจะขม แล้วก็มันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าไอ้กลิ่นมันจะหอมๆ กินกับน้ำพริกมะเขือเทศเนี่ย อันนี้เป็นยอดมันเทศนะฮะ อย่างละนิดอย่างหน่อย อันนี้คือเป็นผักบุ้งเปรี้ยวนะ ใส่แล้ว กะจะหายอะมือวะ มันมีบ่เผอ ฮะ กะเนี่ย อัดกะนะมื้อนั้นน่ะ หำเข้างานเขาได้ อ๋อ อ๋อ Thank you, thank you ขอบคุณมาก ลำตาเสีย ให้ปะ ให้ปังได้กา <laughs> นี่ฮะ อันนี้คือเป็นลำต้นจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นรสเปรี้ยวของผักนะครับ แล้วก็เอาไปผัดก็ได้ เดี๋ยวมนจะลองเอาไปผัดด้วยนะครับ เมื่อจ้างมียา ยังก็ไหน มีผักชมปูก็มาได้ยาหมุนโกงได้เข้ามานะ เฮือนมาก็ปัง ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ค่อยใส่ผักทีหลังค่ะพี่น้อง เนี่ย ใส่เหมือนน้ำเย็นตาโฟที่มนบอกค่ะพี่น้อง ผักลงไป แล้วก็ใบแมงลักนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ถ้าเพื่อ <coughs> คนข้างล่างมาอยู่ข้างบน เราก็กินได้เลยนะคะ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆ นะฮะ แล้วก็มีผัดมะเขือ ผักแป้น มะปรางเขาด้วย พี่น้องลองชิมเบิ่ง มันร้อนเขาบอก <laughs> ไม่เล่นดีทำไมวะ เผ็ดถูกคือถึงเขาบอกว่ากำลังพอดีนะครับ มันจะมีผักหลายอย่าง มันก็รสชาติแบบกลมกล่อมเนาะ อร่อยมากๆ นะ มนขอกินก่อน เพราะว่ามนถือกล้องไม่ได้ค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครชอบกินเวจิเทเบิลแบบมนก็เนาะ